สภาพอากาศตอนเที่ยงๆครับผม ออกมาทุ่งนาก็ เอาหญ้าให้น้องวัวกินน้องนินครับ สำหรับเจ้าทองก็ไม่สบายต้องนอนกินครับไม่ตื่นเลยนะครับ นอนกินไม่ยอมตื่นนะครับ แข้งขาอ่อนแรงเนาะให้หมอมาดูแล้วล่ะ ดูเจ้าแหวนกับเจ้าเพชร กินหญ้าอย่างสบายใจครับผม ออกมาเปิดวิทยุให้เขาฟังครับ บรรยากาศก็ร้อนครับผม ฝนไม่ตกเลยข้าวก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ใบเหลืองหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าตกมาครั้งหนึ่งพอมีน้ำหน่อยก็จะใส่นะครับ เพราะนี่มันก็ใกล้จะออกพรรษาแล้วเนาะ มันต้องใส่ปุ๋ยเพราะข้าวจะตั้งท้องแล้วข้าวจะตั้งท้องแล้วโอ้ยอากาศทำไมเป็นงี้เนาะอากาศร้อนจริงๆเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวบดเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวบดนี่แหละครับก็ยังงงว่ามันเป็นยังไงเหมือนฝนจะตกครึ้มๆเดี๋ยวก็แดดครึ้มๆเดี๋ยวก็แดดแดดก็ไม่ใช่แดดธรรมดานะแดดร้อนเหมือนจะไหม้เลยมองดูก็แสบตาไปหมด
เฮ็ดให้ฟันสะอาดกลิ่นปากเปิดไปใส่ยาสีฟันแอตตราแซนนะครับมั่นใจ
กลางวันถ้าว่างๆก็จะมานอนเล่นอยู่บ่อนบ่อนนี่แหละครับกระท่อมทำใจปลาก็เล่นน้ำตรงปลาไว้เยอะขอบคุณนะครับผมขอบคุณสำหรับบรรยากาศท้องทุ่งนา กระท่อมน้อยทำใจของผมคอยนางขอบคุณทุกๆการรับชมครับผมดูเมฆเมฆเยอะแยะไปหมดแต่ฝนไม่ตกผมก็ยังงงอยู่เนาะขอบคุณครับผมรักทุกคนนะครับ